จิตวิทยารับมือกับคำวิจารณ์และการโดนดูถูก ทำไมแค่คำพูดไม่กี่คำ ถึงเจ็บได้นานเป็นปี เพราะสมองของมนุษย์เราจดจำคำพูดที่เจ็บปวด ได้ชัดเจนกว่าสิ่งดีๆที่คนเคยพูด คำวิจารณ์แรงๆหรือการโดนดูถูก เหมือนลิ่มเหล็กที่ปักลงในใจ โดยเฉพาะถ้ามันมาจากคนใกล้ตัว หัวหน้าพ่อแม่หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เราดันเชื่อ บางคำพูดไม่ได้ฆ่าเราทางกาย แต่มันกัดกินความมั่นใจ อย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้เรามาเรียนรู้ จิตวิทยาในการรับมือกับคำวิจารณ์และคำดูถูก ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครแต่เพื่อรักษา ตัวตนและพลังใจของเรา ไว้ให้ได้ในโลกที่เสียงรอบข้างอาจไม่เคยปราณี ส่วนที่ 1 เข้าใจธรรมชาติของคำวิจารณ์ คำวิจารณ์มีสองแบบหลัก คำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ คือคำที่พูดเพื่อให้คุณพัฒนา เช่น งานนี้ยังไม่ดีพอลองแก้ตรงนี้น่าจะดีกว่า เธอมีศักยภาพนะแต่ยังขาดการเตรียมตัว คำดูถูกหรือคำทำลาย คือคำที่พูดเพื่อเหยียบย่ำทำลายใจ เช่น เธอมันไม่มีทางทำได้หรอก นี่แหละคือคนล้มเหลวแบบเธอ ถ้าคุณแยกสองอย่างนี้ออก คุณจะรู้ว่าอะไรควรฟังแล้วเอาไปปรับ และอะไรควรโยนทิ้งเพราะมันไม่คู่ควรกับการใส่ใจ ส่วนที่สองอย่าหลงกลความรู้สึกผิดที่คนอื่นโยนใส่ เวลามีคนดูถูกหรือพูดแรงๆใส่เรา เรามักเผลอเชื่อตามเพราะเราอยากเป็นที่ยอมรับ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า สมองกลัวการถูกปฏิเสธมากกว่าความจริง และสิ่งที่ตามมาคือ เราสงสัยตัวเอง และกลายเป็นคนหมดความมั่นใจ วิธีรับมือคือ หยุดทันทีเมื่อรู้ว่าใจเริ่มปั่นป่วน เตือนตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูด คือความคิดเห็นไม่ใช่ความจริง อย่ารับความผิดมาถือไว้ถ้ามันไม่ใช่ของเรา ส่วนที่ 3 สร้างกรอบจิตใจด้วย 3 คำถาม ทุกครั้งที่คุณเจอคำวิจารณ์แรงๆ หรือการโดนดูถูก ให้คุณย้อนถามตัวเอง 3 คำนี้ทันที เขาพูดด้วยเจตนาอะไร เขาอยากให้เราดีขึ้นหรือแค่อยากชนะ สิ่งที่เขาพูดมีข้อเท็จจริงแค่ไหน มีหลักฐานไหมหรือพูดลอยๆ ใจเรากำลังเชื่อเพราะความจริง หรือเพราะเราไม่มั่นใจในตัวเอง ถ้าคุณตอบ3คำถามนี้ได้ สมองคุณจะเริ่มวิเคราะห์แทนที่จะรู้สึก และคุณจะไม่เจ็บกับคำพูดมากเท่าเดิมอีกต่อไป ส่วนที่ 4 ตั้งขอบเขตกับคนที่วิจารณ์เพื่อทำร้าย บางคนไม่ได้พูดเพื่อให้คุณดีขึ้น แต่พูดเพื่อกดคุณลง ทำให้คุณรู้สึกด้อยหรือเอาชนะคุณ อย่าฝืนฟังเขาต่อไปด้วยความเกรงใจ คุณมีสิทธิ์พูดว่า ขอบคุณนะแต่ตอนนี้ฉันไม่พร้อมรับคำแนะนำ ขออนุญาตไม่คุยเรื่องนี้ เรามีมุมมองต่างกันแต่ฉันขอเลือกฟังเสียงข้างในตัวเอง นี่คือการใช้ คือการสื่อสารอย่างมั่นใจ โดยไม่หยาบคายและไม่ยอมให้ใครย่ำยี ส่วนที่ 5 ฝึกสติเพื่อไม่ให้คำพูดคนอื่นกลายเป็นเสียงในหัวของเรา บางครั้งเราลืมไปว่าคำพูดคนอื่นจะอยู่แค่แป๊บเดียว ถ้าเราไม่เก็บมันมาเล่นซ้ำในหัวเอง คนที่ดูถูกคุณพูดคำแรงใส่คุณ เขาอาจลืมไปแล้วใน10 นาที แต่คุณนั่งทบทวนมันในหัว10 วัน10 เดือนหรือ10 ปี นั่นคือคุณทำร้ายตัวเองซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว ทางออกคือ ฝึกสังเกตเสียงในหัวที่ด่าตัวเองแล้วถามว่า นี่เสียงของเราหรือเสียงที่เราลอกเขามา ถ้าใช่เสียงคนอื่นจงเลือก วาง มันลง ย้ำกับตัวเองทุกวันว่า ฉันมีคุณค่าแม้ใครจะไม่เห็นก็ตาม ฉันมีสิทธิ์ผิดพลาดแต่ฉันไม่ใช่ความล้มเหลว ส่วนที่ 6 เปลี่ยนคำดูถูกเป็นพลังในการพัฒนา ในจิตวิทยาเชิงบวก มีหลักที่เรียกว่าการสร้างความหมายจากความเจ็บปวด คือการเอาความเจ็บมาสร้างพลัง ไม่ใช่ปล่อยให้มันทำลายใจ ให้ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากคำพูดนี้ ถ้าฉันเปลี่ยนความเจ็บให้เป็นแรงได้ ฉันจะพัฒนาอะไรได้บ้าง ฉันจะใช้สิ่งนี้พิสูจน์ตัวเองให้ตัวเองดูได้อย่างไร ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครดู แต่ให้พิสูจน์ว่าคำพูดของเขาไม่ใช่คำตัดสินชีวิตของเรา สรุป จิตวิทยารับมือกับคำวิจารณ์และการโดนดูถูก มี 6 ขั้นตอนสำคัญ แยกให้ออกระหว่างคำวิจารณ์เพื่อพัฒนา กับคำพูดเพื่อเหยียบย่ำ อย่ารับทุกคำมาถือไว้ถ้ามันไม่ใช่ของคุณ ถาม3คำถามเสมอเพื่อแยกเจตนาและความจริง ตั้งขอบเขตชัดเจนถ้าใครพยายามกดคุณลงซ้ำๆ ฝึกสติรู้ทันเสียงในหัวที่ไม่ใช่ของเรา เปลี่ยนคำดูถูกให้กลายเป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้า อย่าให้คำพูดของใครมามีอำนาจเหนือชีวิตคุณ เพราะคุณคือคนเดียวที่มีสิทธิ์กำหนดคุณค่าของตัวเอง